สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้จะ แนะนำเมนูไส้อั่วค่ะ ให้เตรียมอย่างนี้นะคะ วันนี้เราจะเริ่มที่หมู1กิโลนะคะ หมูจะให้อร่อยก็คือใช้หมูบด ที่ติดมันนะคะ เป็นเนื้อแดงสัก8ขีด เป็นมันหมูสัก2ขีด จะดีมากค่ะ ไส้อั่วออกมาแล้วไม่แข็ง มาดูวัตถุดิบค่ะ เตรียมนี้ก่อนนะคะ จะมีตอก ไส้เทียม เดี๋ยวจะบอกขั้นตอนวิธีทำนะคะ ไปทีละขั้นนะคะ มีตอกแช่น้ำแล้วเดี๋ยวเราจะมาดึงเป็นเส้นเป็นเส้นเอาไว้มัด มีไส้เทียม มีกระมังผสมกล้วยนะกล้วยยัดไส้อั่ว มีต้นหอมผักชีจำนวนหนึ่งใช้เยอะหน่อยนะ เพราะเราจะใส่ผักเยอะหน่อยนะ สูตรเรานะ ใช้หมูแบบที่บอกนะคะ มีมันบ้างนะคะ ต้องมีมันบ้าง ถ้าเป็นเนื้อแดงล้วนมันก็จะแข็งๆนะคะ หมู1กิโล หมูบด1กิโล ส่วนประกอบที่สำคัญตามนี้นะคะ ใช้กระเทียมไทย กระเทียมไทยพร้อมเปลือกเลยนะคะ1กำมือ รากผักชี1กำมือ น้ำพริกแกง2ช้อนโต๊ะ น้ำพริกแกงเผ็ดนะ เข้าไปดูได้ที่น้ำพริกแกงเผ็ดที่เราทำนะคะ เป็นอย่างนั้นนะ น้ำพริกแกงตัวนั้นนะจะอร่อยมาก ซอสฝาเขียว ผงปรุงรส เกลือป่น พริกไทยป่นนะคะ 2อย่างนี้โขลกให้ละเอียดค่ะ กระเทียม รากผักชี หั่นเล็กๆ แล้วก็โขลกให้ละเอียดเลย โขลกจนละเอียดเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ได้แบบนี้แล้วใส่กระมังชามอ่างใหญ่ไว้เลยค่ะ ชามใหญ่นี้ไว้เลย ใส่ในชามอ่างใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ผักเยอะหน่อยนะคะ1กำมือใหญ่ๆเลยนะคะ ต่อหมู1กิโล ผักชีและต้นหอม1กำมือ รากผักชี1กำมือ กระเทียม1กำมือค่ะ ทั้งเปลือกแหละ กระเทียมไทยนะ ต้องเป็นกระเทียมไทย เขาจะมีความหอม อร่อยมาก ส่วนรสชาติก็ถ้าเป็นน้ำพริกแกงที่เราซื้อมาก็ต้องดูก่อนว่าน้ำพริกแกงความเผ็ดอยู่ตรงไหนนะคะ ถ้าเผ็ดปรับได้เพิ่มได้อยู่ที่เรา นี่เราจะเริ่มแบบนี้นะ เริ่มที่หมู1กิโลนะคะ แล้วเพื่อนๆทำเยอะก็ไปเพิ่มปริมาณค่ะ นี่แหละเมนูสร้างอาชีพแหละ ผักที่ซอยได้ใส่ลงไปในชามอ่างผสมเลยค่ะ เรามาดูวิธีทำกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เสร็จแล้วน้ำพริกแกง2ช้อนโต๊ะใส่เลย ใส่ลงไปค่ะ ย้ายที่นิดหนึ่ง ตรงนี้จะเห็นชัดเจนกว่า ความสูงพอดีพอดีแบบนี้ดีกว่า แบบนี้นะคะ แบบนี้จะเห็นชัดเจนนะคะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ รากผักชีกระเทียม ต้นหอมผักชีซอยละเอียด น้ำพริกแกง2ช้อนโต๊ะ เกลือป่นค่ะ หมู1กิโลนะคะ เกลือป่นแบบนี้นะคะ1ช้อนชา ซอสฝาเขียว 2ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสฝาเขียว2ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส ชูรส เพื่อนๆทานชูรสใส่ชูรสค่ะ ผงปรุงรส ชูรส ตักอย่างนี้1ครั้ง พริกไทย ช้อนนี้นะคะ ผงปรุงรส1เต็มๆ ช้อนนี้เกลือ1ช้อนนี้เกลือป่น ตักแล้ว1ช้อนลงไป พริกไทยค่ะ1ช้อน ใส่ลงไป น้ำเปล่านิดหน่อย น้ำเปล่านะคะ3ช้อน 1 2 3 เสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน กลัวเผ็ดมือกลัวแสบมือใส่ถุงมือเข้าไปค่ะ ของเรานี้ชินแล้วทำได้ไม่เป็นไร มือสะอาดแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากัน คนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีค่ะ เกลือรากผักชีกระเทียม ต้นหอม พริกแกง เครื่องปรุงต่างๆที่อยู่ในนี้คนผสมให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดี แล้วใส่เนื้อ1กิโลลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หอมมาก หอมมากๆ บางครั้งเราก็นึกไม่ออกว่าเราจะขายอะไร ลองหยิบเมนูไส้อั่วนี้ไปทำขายค่ะ มองหาอาชีพอยู่นะคะ ยังไม่รู้จะขายอะไรดีนึกไม่ออกก็ตัวนี้เลยค่ะ แต่เราจะบอกขั้นตอนวิธีการเก็บการอะไรให้ค่ะ พอเรานวดมาระยะหนึ่ง เครื่องปรุงเขาเข้าไปในเนื้อแล้ว เนื้อเราจะแห้งไม่มีน้ำ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะเป็นอย่างนี้นะ เหนียว จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ปิดแล้วก็พักไว้ก่อน แล้วเราจะไปล้างไส้หมู เรามาต่อที่ล้างไส้นะคะ เราจะใช้อยู่สัก ไส้แห้งนี้เราจะตัดออกมาสัก2 เม็ดครึ่ง2 เม็ดครึ่งก็ประมาณนี้นะคะ1 กิโลประมาณ2 เม็ดครึ่งนะคะ ใช้ไส้ประมาณ2 เม็ดครึ่งนะคะ1 กิโลหมูนะ ไปล้างด้วยกัน นะคะ พอผ่านไปหนึ่งน้ำที่เราล้างเอาคราบเกลือออกแล้วเขาจะบางขึ้นออกได้ง่ายก็เอาน้ำใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วลูดออก ทำแบบนี้สัก3รอบค่ะ สิ่งสกปรกที่อยู่ในไส้นี้จะได้ออกมานะคะ จะมีคราบเกลือ คราบสกปรกต่างๆอยู่ในนี้ออกมาไล่ออกมาอย่างนี้ค่ะ ได้แล้วค่ะ นี้เราก็จะไปกรอกไส้กันนะคะไปกรอกไส้อั่วนะคะ กันไว้ค่ะเดี๋ยวตอกเวลาเราดึงอาจจะมีขาดแล้วก็เยอะหน่อย ดึงไว้ กรอกไส้ ที่จริงเรามีเครื่องนะ มีเครื่องที่เอาอันนี้มาใส่นี่แล้วก็หมุนหมุนอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่ได้ใช้การนานแล้วล่ะค่ะ ก็ ไม่ต้องล้างเพราะเราไม่ได้ทำมากเหมือนแต่ก่อนนะ เราทำนิดๆหน่อยๆ เนี่ยค่ะใส่ไปเรื่อยๆ อย่าให้เต็มมากอย่าให้แน่นมากนะคะ เวลาใส่ไม่ควรให้แข็งมากให้เต็มเปี่ยมเกินอย่าอัดแน่นเกินแล้วเวลาเราต้มเดี๋ยวเขาจะแตกค่ะ ไล่ไป อย่างนี้ก็พอแล้วค่ะ อย่าให้เต็มเกินนะคะ อย่าให้แน่นเกิน ถ้าแน่นเกินเวลาเรานำไปต้มหรือทอดจะแตก อาจจะแตกก็ได้ แค่พอประมาณ เพราะว่าเดี๋ยวเราลงไปลวก ลงไปต้มแล้วเนี่ย เขาจะ พองตัวขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วมัดหัวมัดท้ายไว้เลยค่ะ มัดที่ปลาย มัดให้แน่นนะคะ ลื่นนะ ครึ่งมาก่อนแล้วมัดให้แน่น มัดให้แน่น มัดให้แน่นทั้งหัวและท้าย อย่างนี้ค่ะ แล้วก็จัดให้เขาอยู่ บางหนาพอๆกัน ไล่ให้บางหนาพอๆกันค่ะ จะอยู่ในระดับนี้นะ เราก็จัดเขาไว้อย่างนี้แล้วค่ะ ทำไปแบบนี้จนกว่าจะหมดเนื้อหมูของเราที่มี อย่าให้แน่นมากค่ะ ให้ประมาณนี้แหละค่ะ แบนๆประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเรานำไปต้มเขาจะพองตัวขึ้นมา ประมาณนี้นะคะ จัดให้ได้อย่างนี้ไว้ ใส่ไปจนหมดไส้ละค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่เราเอาไปนำไปต้มนะ เราขอใส่ตรงนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต้มไว้ก่อนนะคะ คือ ลวกแค่พอสุกก่อนแล้วถึงจะไปทอด ถ้าทอดดิบๆเลยอย่างเงี้ยไม่ค่อยสวย อันนี้เราจะบอกหมดเลยนะ วิธีทอดยังไงทอดให้สวย ทำยังไงเก็บไว้นะคะ พอแบบนี้แล้วลดไฟลงนะคะ อย่าให้ฟูแรงมากนะคะ เดี๋ยวแตก ไส้อั่วเราจะแตก ลงเลยค่ะ พอไส้อั่วเราเริ่มตึงขึ้นมาแล้วนะคะ ใช้ไม้ลูกชิ้นเนี่ย สะกิดเขานิดนึง นิดนึงค่ะ ห่างสัก4 นิ้ว 5 นิ้วประมาณนี้ค่ะ ไล่ลมออก ทุกเส้นนะคะ ห่างสัก 4-5 นิ้วเราก็จิ้มจิ้มลงไป ไล่ลมออก ประมาณนี้พอแล้วนะคะ ไส้เรามีความรู้สึกว่าตึงแล้ว แล้วก็เนื้อก็จะแน่นๆแล้ว นี่แสดงว่าดีแล้ว ต้มประมาณนี้ค่ะ ตอกนี้ตัดออกบ้างก็ได้ค่ะ เพื่อความสวยงาม แต่อย่าเอาออกหมดนะ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดนะคะ เราจะพักเขาไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ให้เขาเย็นดีก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาทอดค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนทอดอีกทีหนึ่งนะคะ เรามาต่อที่ไส้อั่วนะคะ พอเย็นสนิทดีแล้ววิธีเก็บอย่างนี้ค่ะ แพ็คใส่ถุง ถ้าทำเยอะนะคะ จะมีถุงใหญ่ๆขายใส่10 กิโลเลยค่ะ เรียงขดกันไว้ มัดปากให้แน่นสนิท แล้วก็แช่ลงไปในตู้แช่ใบใหญ่ ตู้แช่ใบใหญ่อย่างนี้ค่ะ อย่างเงี้ย เนี่ย ตู้แช่ใบใหญ่จะเป็นใหญ่ๆ บิ๊กๆอย่างเงี้ย ใส่10 โล 10 โล ใส่แช่ไว้เลย อยู่ได้นานค่ะ อยู่ได้นาน อันนี้ในกรณีเราทำน้อยนะ เราจะทำไว้ทานเอง แล้วก็พอเย็นตัวดีแล้ว เราก็ขดให้เขาเป็นทรงของเขา แล้วก็ซ้อนกันไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทอดปริมาณที่เราจะทานเท่านั้น ขดขดขดไว้อย่างเงี้ยค่ะ เรียงให้ดี ขดให้ดี เสร็จแล้วมัดไล่ลม กดลงไปค่ะ กดแผ่วๆลงไป กดลงไปก่อนไล่ลมก่อน แล้วก็หมุนเลยค่ะ รัดยางให้แน่น แล้วไปเข้าตู้เย็น รัดยางให้แน่นอย่างนี้แล้วก็นำไปเข้าตู้เย็นใส่ไว้ในช่องฟิตค่ะ พอเราจะทอดใหม่แล้วก็ดึงออกจากช่องฟิตให้หายน้ำแข็งก็ลงมาทอด อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ได้ เก็บได้หลายวันนะ เก็บได้นานด้วยค่ะ ส่วนที่จะทอดเราก็จะต้องเอา ส่วนที่เราจะทอดเราก็แบ่งออกมา เนี่ยค่ะ แต่ถ้านำออกจากช่องฟิตก่อนที่จะทอดต้องให้น้ำแข็งหายก่อนนะคะ แล้วก็มาทอด อันนี้เราจะทอดขึ้นมาทานเช้านี้ค่ะ ทอดอย่างเงี้ยค่ะ ไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ ความกรอบเท่าที่เราชอบนั่นแหละค่ะ ถ้าจะให้สวยทอด2ครั้งนะคะ พอได้ประมาณนี้แล้วขึ้นมาให้เย็นตัวก่อนแล้วทอดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถ้าจะให้สวยนะคะ ถ้าจะให้สวยแนะนำว่า พอได้ประมาณนี้แล้วเอาขึ้นมาก่อนค่ะ ขึ้นมาพักไว้ก่อนให้เขาเย็น ให้เขาเซ็ตตัวจนเย็นสนิทแล้วตั้งกระทะน้ำมันใหม่ก็ทอดอีกครั้งหนึ่ง สีเขาจะออกมาแล้วจะเหลืองเสมอกันสวยมากค่ะ อย่างเงี้ย นี่คือทอดครั้งเดียวนะคะ อันนี้ทอดครั้งเดียวเนื้อจะได้ประมาณนี้ ลองมาดูเนื้อข้างในกันค่ะ ร้อน เนื้อจะนิ่ม นิ่มๆนะคะ แต่หนังเขาก็จะเคี้ยวอร่อยอะค่ะ กำลังเคี้ยวอร่อย แต่ถ้าจะชอบแบบเกรียมๆหน่อยต้องทอด2ครั้ง เดี๋ยวจะทอดให้ดู2ครั้งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ชอบแบบไหนก็ลองดูนะคะ ลองดูนะคะ ถ้ามองหาอาชีพอยู่ไม่รู้จะขายอะไรก็ลองทำไส้อั่วออกมาขายค่ะ เมนูสร้างอาชีพได้เลย นี่ไส้อั่ว อร่อยมากค่ะ หอม แล้วเดี๋ยวในคลิปต่อไปมีในโอกาสหน้าเราจะพาทำอีกสูตรหนึ่งนะคะ วันนี้ได้สูตรนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ